คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมาแห่งตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผม วันนี้จะมาทำสองสูตรวิ่งล่างตัวเดียวครับผมนะ วันนี้จะเอาแบบเด็ดๆมาฝากท่านสมาชิกครับผมนะ มาติดตามกันเลยครับนะ อันนี้ย้อนหลังไปห้างวดครับผมนะ ห้างวดนะครับ สูตรแรกนี่ ได้หกหนึ่งตัวครับ สูตรสองก็ได้หกครับผมนะ สรุปก็ออกเลขท้ายสองตัวออกหกหนึ่งครับผมหกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สูตรที่หนึ่งหกมานะครับ หกมา สูตรสองหกก็มานะครับอ่าเด่นที่หกอ่าหก ออกหกหนึ่งนะครับผม อ่าออกหกหนึ่งนะครับวงกลมไปเลยท่านสมาชิกนะ สูตรที่มางวดต่อมาครับ สูตรที่หนึ่ง เด่นอยู่ที่ห้านะครับ สูตรสองก็เด่นห้าเหมือนกันชนกันนะ ชนกันอ่าสรุปเลขท้ายออกสองตัวออก ห้าสามครับผมออกห้าสามนะครับ เนี่ยจับเด่นได้เลยนะครับนะ เด่นอ่าห้ามา สูตรที่สองกับสูตรที่หนึ่งชนกันครับห้ากับห้านะ มาดูงวดต่อมาครับ งวดต่อมานี่สูตรที่หนึ่งได้มา เลขหนึ่งครับนะ สูตรที่สองนี่ได้มาเลขสี่นะชนกันนะ ก็ได้หนึ่งกับสี่ อันนี้เป๊ะเลยครับ ออกหนึ่งสี่เลยครับตัวนี้นะ ออกหนึ่งสี่นะครับผมนะ อ๋อหนึ่งมาหนึ่งมาหลักสิบเฉยเลยงวดนี้นะ สี่มาหลักหน่วย เข้าเป๊ะเลยหนึ่งสี่นะครับนะ แล้วก็มาดูงวดต่อมาครับ สูตรที่หนึ่งได้สองนะครับ สูตรที่สองได้สองเช่นกันครับนะ สรุปเลขท้ายสองตัวออกสี่สองนะครับผมออกสี่สองนะครับนะ สองเด่นครับงวดนี้ สองเด่นอ่า สูตรหนึ่งสองมา สูตรที่สอง สองก็มาครับชนกันอ่าสองเด่นนะครับผม มาดูงวดล่าสุดครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนหกห้าครับผมนะ สูตรที่หนึ่งได้แปดครับ สูตรที่สองนี่ได้สามเด่นมานะแปดกับสามเด่นนะครับผมสรุปเลขท้าย สองตัว ออกแปดสาม ออกแปดสามนะครับนะ เลขท้ายสองตัวออกแปดสามงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับ แปดเด่นครับ แล้วก็สามก็เด่นนะ แล้วมาดูงวด ที่จะถึงนี่ครับวันที่ สิบหกกันยายนหกห้านะครับนะ ว่าจะมาตัวไหนนะก็ให้ท่านสมาชิก ติดตามนะครับผมนะ ผมจะเอาสีนี้ระบายให้เด่นๆหน่อยเด่นนะครับ นะ มาติดตามงวดที่ถึงนี้ครับอีกไม่กี่วันครับวันนี้ก็วันที่สามแล้วนะครับนะ โอ้เหลือไม่เยอะนะครับเหลือแค่สิบกว่าวันเองนะ ก็ท่านสมาชิกจะได้ มีเวลาอีกหลายวันนะครับนะ ก็ ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับผมนะ นะ และเด็กอายุต่ำกว่าสิบสามปีไม่ควรรับชมนะครับ นะ อันนี้คือ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นะ ก็อยากให้ท่านสมาชิกมีโชคมีชัยกัน ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมนะ ก็อยากให้ร่ำให้รวยกันนะ ก็มาติดตามกันนะครับผมนะ อันนี้ก็ สวยนะครับผมว่าสวยดี นะ แปดสามเต็มๆเลยงวดล่าสุดเนาะ อืม งวดนี้ขอให้ปังๆเด้อดวงวันนี้ ปังๆทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้นะ นะ อย่าเด็กๆต้องใจเย็นๆนะครับท่านสมาชิกนะ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ มีเวลาอีกหลายวันครับ นะ ตอนนี้สลาก รัฐบาลน่าจะเริ่มออกแล้วมั้งผมว่าเนาะวันนี้วันที่สามแล้วนะน่าจะเริ่มขายวันแรกหรือเปล่าวันนี้ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เนาะเริ่มวันแรกนะ ก็ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมให้ท่านสมาชิก เพื่อเลือกซื้อของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับนะ นะ ก็ฝาก ช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการตามคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ สรรหา ตัวเด็ดๆมาให้ท่านสมาชิกได้ดูกันนะครับนะ ว่างวดนี้จะ ปังตัวไหนนะ งวดนี้นะ วันนี้ผมก็จะใจเย็นมากขึ้นนะ ไม่ใจร้อนมากนะแต่คัดตัวสวยๆให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันนะ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับงวดวันที่ สิบหกกันยายนนี้ครับผมนะ โอเคครับผมจะสรุปไปสอนไปย้อนหลังสองงวดนะครับนะ เพื่อท่านสมาชิกได้ดูแล้วจะอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะ โอเคครับผมนะ มาทำกันเลยครับ สูตรที่หนึ่งครับ เอาเฉพาะ หลักพันของรางวัลที่หนึ่งสองรอบแล้วก็หลักหน่วยสองรอบรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวเอาเฉพาะหลักหน่วยหนึ่งรอบนะครับผมแล้วได้เท่าไหร่บวกแปดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสาม บวกสามนะครับ แล้วก็บวกสอง อ่า บวกกันเลยครับได้เท่าไหร่สาม สอง เป็นห้าแปดเก้าสิบ ได้สิบนะครับบวกแปดคงที่นะครับ บวกแปดคงที่ตัดนี้ออกไปเอาศูนย์มาบวกแปดนะ ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับผมอ่ามาทำสูตรสองครับ เอาหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งสองรอบนะแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เลขหน้า สามตัวเอาเฉพาะ หลักร้อยหมุนครั้งที่สองนะครับผมหนึ่งรอบแล้วก็เลขท้ายสามตัวเอาเฉพาะ หลักสิบของ ครั้งที่หนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าได้มาบวกกันสี่คงที่นะครับ เริ่มกันเลยครับ สาม บวกสามอ่า บวกสอง บวกสามอ่า บวกสี่เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับบวกแปด ตาลายแล้วมั้งผมว่า <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ สามหก แปด สิบหกสิบเก้าอ่าได้สิบเก้าเนาะ สิบเก้า สิบเก้าตัด หนึ่งออกไปเอาแค่เก้า เก้าบวกสี่ของที่ได้เท่าไหร่ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม ได้สิบสามนะครับ เอาแค่สามพอนะ ตัวหน้าไม่เอา อ่าก็ได้มาสามนะ ก็เด่นอยู่ที่ แปด สามนะครับ งวดล่าสุดนะครับก็มาตัวนี้นะ ประมาณนี้เลยนะแปดสามนี่มานี่เลยเห็นไหมท่านสมาชิก สวยๆเลยนะ แปดสามนี่ผมจะโยงให้ โยงมันจะติดตัวนี้ไหมล่ะ ผมโยงให้ดูแค่สั้นๆพอเนาะโอเคนี่พอ เนี่ย มานี่เลยเห็นไหม แปดสาม เต็มๆเลยเนาะงวดนี้นะ แล้วก็มาดู ของงวดล่าสุดครับผม มาดูว่า วันที่สิบหก กันยายนของห้านี้จะมาตัวนี้ไหมมาลุ้นกันครับ เหมือนเดิมครับ หลักเก้า บวกเก้าอ่า บวกสอง บวกสอง บวกสาม อ่าได้เท่าไหร่เอ่ย สิบแปด ยี่สิบยี่สิบห้าอ่าได้ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าตัดสองออกไปเอาแค่ห้าพอนะครับแล้วก็บวกแปดคงที่ อ่า แปดบวก ห้าเป็นสิบสาม สิบสามนะครับเอาแค่สามพอนะ หนึ่งไม่เอา แค่สามนะครับอ่าโอเคครับ ต่อมามาทำ อีกสูตรหนึ่งครับสูตรสูตรแรกทำไปแล้วอ่ะสูตรที่สองนะ เลื่อนไปนิดนึงเนาะจะได้ชัดๆหน่อย อ่าเอาเก้าลงมาครับ เก้า บวกเก้า บวกสาม บวกสอง ก็บวกศูนย์ อ่า แล้วตัวอะไรเอ่ย เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดอ่าสิบแปด ยี่สิบสามอ่าได้ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสาม อ่า ตัด สองออกไปเอาแค่สามพอนะ สามบวกสี่คงที่ตัวนี้นะ บวกสี่คงที่ตัวนี้บวกแปดคงที่เนาะเนาะท่านสมาชิกเนาะ โอเคแล้วเท่าไหร่เอ่ย สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ อ่าตัวนี้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะครับผมนะ อ่าเด่นอยู่ที่ สาม เจ็ดนะครับ โอ้ยขอไปครับ เด่นอยู่ที่สามกับเจ็ดนะครับตัวนี้นะ ก็ให้ท่านสมาชิก ดูดีๆครับผมก่อนที่ท่านตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม หากท่านชอบก็ตามได้นะครับนะ หากไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านๆไปนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมนะ ก็ให้ท่านสมาชิก ปังๆกันทุกท่านนะครับงวดนี้นะ ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับนะ นะ งวดนี้ได้เด่นอยู่ที่สามกับเจ็ดนะครับ นะอันนี้คือ สูตรวิ่งชนล่างนะ สองสูตรนะ เด่นๆครับ เด่นมากเลยนะ ก็ท่านสมาชิกก็มีมีเวลาเยอะนะวันนี้เพิ่งวันที่สามเอง เนาะ เพิ่งวันที่สามนะ นะนี่รอลุ้นวันที่ สิบหกนะ สิบหกกันยายนของห้าเดี๋ยวผมเขียนว่ารอผลเนาะ รอผลนะ สิบหกกันยายนของห้านะครับนะ ท่านสมาชิกรอผลนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเขียนลงตรงนี้ให้ท่านสมาชิกได้ดูกันนะ รอแป๊บนึงครับ นะ อย่าใจร้อนครับ นะอย่าได้ เด่นๆต้องใจเย็นๆครับท่านสมาชิกนะ อย่าร้อนมากอย่าใจร้อนมากครับนะ สามกับเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ดนะครับงวดนี้ ชัดไหม เห็นย้ำๆให้หน่อยจะได้ ชัดขึ้นเนาะสมาชิกเนาะ ได้เด่นอยู่ที่สามกับเจ็ดนะครับ ก็ สมาชิกก็ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ หรือว่าจะมาด้วยกันอันนี้ก็ ต้องรอติดตามก่อนนะ จะมาด้วยกันไหม หรือว่าจะมาเจ็ดตัวเดียวหรือจะมาสามตัวเดียวหรือว่าจะมาสามเจ็ดด้วยอันนี้ผมก็ ยังไม่ confirm นะครับ แต่ก็เด่นเหมือนกันนะเด่นนะเนี่ยเด่นมากเลยนะ เห็นไหมครับท่านสมาชิก นะ จะเอามาให้กระดาษลงให้ ชัดหน่อยอ่ะโอเค เห็นไหมครับ ชัดไหมครับท่านสมาชิกอ่ะ รอผลนะครับ รอผลวันที่ หนึ่งกันยายนของห้านะครับ เนี่ยรอผลสิบหกอุ้ยขออภัยรอผลวันที่สิบหกกันยายนของห้านะครับ ว่าจะออกตัวนี้ไหม สามมาเด่นไหมเจ็ดมาเด่นไหมอันนี้ก็ ให้ท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ จะมาสามเจ็ดเลยหรือว่าจะมาเจ็ดสามหรือว่าจะมาสามเด่นมาตัวเดียวหรือว่าเจ็ดมาตัวเดียวอันนี้ก็ ให้ท่านสมาชิก หากท่านชอบท่านก็ตามได้เลยครับไม่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับผมนะ วันนี้ติ๊กโก้ให้แก้วก็ขอให้ท่านสมาชิกโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆครับผมนะ ติ๊กห้วยแก้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ